ใช้เวลาด้วยกันนั่นเป็นฉันแค่คิดไปเองใช่ไหม
เพลงเบาๆหน่อยครับเพลงครับ สวัสดีครับผมขอต้อนรับสู่ช่อง Teammer ER นะวันนี้เราก็จะมีภารกิจนะมา
แล้วที่เธอคอย อุ่นไอที่ได้บอกฉั
ตามล่าเงิน rain นะจาก NPC นะฮะ
นที่ว่าจริงหรือฉันคิดไป
150K ภายใน 3 ชั่วโมงนะฮะช่วงคูณ 2 นะฮะ เพื่อไม่ให้เสียนาฬิกานะฮะเราไปเลยดีกว่าเนาะ
นั่นเป็นเพราะฉันคิดไปเองทั้งนั้นเธอไม่เคยเอ่ย
ลืมบอกให้ NPC ที่หาง่ายที่สุดที่ผมเห็นตอนนี้นะ ชื่อว่าอาจารย์โรงเรียน
คำว่ารักกัน มีแต่ฉันที่คิดไปฝ่ายเดียวที่อยู่กับฉัน
ศิลปะนะครับอยู่ใกล้ๆกับจุดชนพยาบาลนะครับผมนะ จะอยู่ตรงนี้เลย
ใช้เวลาด้วยกันนั่นเพียงฉันแค่คิดไปเองใช่ไหมแล้วที่เธอกอด
นี่ตรงจุดพยาบาลเลยนี้นะ เดี๋ยวเรามาปุ๊บเราจะรับเอ้ยไม่เอาไม่เอาคนเดียว นะ แล้วก็
อุ่นไอที่ได้บอกฉัน
ตอนนี้นะฮะ บัตรเลนคูณ2 นะ มันไม่บั๊กแล้วนะครับแต่ก่อนมันบั๊กนะ
ที่ว่าจริง หรือฉันคิดไป
มันบั๊กแล้วมันไม่ทำให้มันไม่สามารถกดใช้ได้นะ
จูบนั้นที่ได้
กดใช้แล้วก็ไม่มีผล แต่ว่าตอนนี้เริ่มมีผลแล้วเดี๋ยวผมรอดูก่อนนะว่าช่วงคูณ2 เนี่ย
แล้วที่เธอกอด อุ่นไอที่ได้บอกฉันที่ว่าจริง
จะมีผลหรือเปล่า นะ
หรือฉันคิด
ตอนนี้เหลือเวลาอีก3นาทีนะ ก่อนที่คูณ2จะมานะครับผมนะ ผมขอกดมันตั้งแต่ตอนนี้เลยแล้วกัน เนาะ ไป
ว่าเธอ
ซึ่งการวิ่งรอบนึงนะจะใช้เวลาอยู่ช่วงที่ประมาณ
เธอไม่เคยเอ่ย
30 เอ้ย 40 ถึง 50 วิเท่านั้นนะสำหรับ
คิดไป
ความแรงของรถผมนะ
ที่อยู่กับฉันใช้
เนี่ยทุกคนเห็นไหมตาหนึ่งมันได้ 480 เว้ย จาก 240 นะ แล้วเดี๋ยวเรามารอดูนะ ถ้าเกิดคูณเมื่อไหร่ คูณมาเมื่อไหร่ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าได้เท่าไหร่นะ เดี๋ยวผมขอวิ่งจนถึงคูณแล้วกันเนาะ แล้วหลังจากนั้นเราจะมาตัดคลิปกันนะ เนี่ยฮะ จังหวะวิ่งก็ไม่มีอะไรมากนะ มีแค่นี้นะครับผมนะ เราก็วิ่งเป็น เขาเรียกวิ่งเหมือนคล้ายๆวิ่งเป็นวงกลมอะแต่จริงๆมันเป็นทางสี่เหลี่ยมนะ
ที่ทำให้
จะพูดว่าวิ่งเป็นสี่เหลี่ยมก็ไม่ได้
ต้อง
เหมือนวิ่งวกกลับมาจุดเดิมอะแบบ แค่ วนมาวงกลมรอบเดียวเท่านั้นแหละ
ใจ
คุณก็ได้เงินแล้ว
เหมือน
480 เลนนะ
ที่เธอเลือกจากฉันไปแสน
ปึ๊บ แล้วก็ drop พวกอัญมณีด้วยนะ อัญมณีที่ drop ก็จะมี
คุณเวลาที่ฉันนั้น
ทับทิม บุษราคัมคริสตัล แล้วก็เพชรธรรมดานะครับผมนะ เพชรธรรมดาเพชรโง่ๆอันหนึ่งนะ
คุณอารมณ์อ่อนไหวที่มาทักทายใจทำให้ฉันได้รู้หากขาดเธอไป
ดูนะ เมื่อกี้เราเพิ่งวิ่งแค่
คงอยู่ไม่ไหว
ไม่กี่รอบนะ ขึ้นมาแล้ว 1,000 นะ นิดเดียวแป๊บเดียว
เหตุเกิดจากความเหงาที่ทำให้รู้ว่ารักเธอ
แป๊บเดียวมาก แล้วเรามีภารกิจนะ
เท่า
แต่ผมจะทำอัดคลิปนะ
ไร ความห่างไกลมันทำให้ฉันคิดถึงเธอ
จะมีอัดคลิปอยู่ 2 ช่วงนะ ช่วง ปาร์ตี้เวล 14 ขึ้นเวล 15 ใช้เวลากี่ชั่วโมงนะ
ความอ้างว้างเดียวดาย
แล้วก็ ปาร์ตี้ เวล 17 ขึ้น 18 ใช้เวลากี่ชั่วโมงนะฮะรอดูได้นะ
คอยตอกย้ำอยู่เสม
20ถึง 3 25 ถึง 30 แล้วครับ 25ถึง 30 ก็ กลมๆไปครับ 400 บาทครับนะ
เหตุเกิดจากความเหงา ที่ทำให้รู้เธอสำคัญ
นี่ได้บุษราคำ
เพียงใด ความห่างไกล
คูณ 2มาแล้วทำไมไม่รอเมื่อกี้
มันทำให้ฉันคิดถึงเธอ
เสียเลยเสียเลยบอกเลยทำไมไม่รอล่ะเราอะฮะ
ยิ่งห่างเหินเท่าไร ก็ยิ่งรู้ ว่าเป็นเธอ
ดูดิได้บัฟมาวิ่งเท่าไหร่โอ้ 320 แจ๋ว
ที่ฉันรักหมดหัวใจ
โอ้โห324อ่ะทุกคน
นี้ มาพบ
มา
เธอ
มันถึงช่วงเวลาที่
ด้วยใจ
เราลุ้นกันแล้วทุกคนว่า
ที่ ยังอ่อนล้า
การคูณ 2เนี่ยเราจะได้ที่720หรือว่า980 นะ
ต้องการ มาพบหน้า ต้องการจะ
มา
บอกว่าเพิ่งเข้าใจ ขอบคุณเวลาที่ฉันนั้นได้
เท่าไหร่เอ่ยเท่าไหร่เอ่ยโอ้ยทุกคน
ขอบคุณอารมณ์อ่อนไหวที่มาทัก
980 บาทต่อตาคูณ 2 นะโอ้ยงี้ 500K ผมไปง่ายๆเลยว่ะ
ทายใจ ทำให้ฉัน ได้รู้
นะยังไงหลังจากนี้นะผมขอตัดคลิปแล้วนะทุกคน
หากขาดเธอไป
อุ้ย
คงอยู่ไม่ไหว
โคตรคุ้มอ่ะ ทุกคนครับ ทุกคนครับนะฮะนี่นะฮะเราตอนนี้เราเหลือส่ง quest สุดท้ายนะซึ่ง quest อยู่ข้างหน้าเรานะ ตอนนี้อยู่ที่ 299,840 นะแล้วเราก็จะจบ 300,000 กันนะครับ quest จบแล้ว เรียบร้อยครับวันนี้ mission เรา complete นะ โบนัส Extreme ก็ยังเหลืออยู่นะครับนะตอนนี้อยู่ที่ เหลือโบนัสอีก16นาทีนะครับผมนะ ตอนนี้ 3:44 นะ เราไปส่ง quest กันดีกว่าเนาะ นะ ไปส่ง quest กันนะครับผม เรียบร้อยครับตึ๊บตึ๊บอียะนะเราได้กระโดด3ชั้นแล้วนะทุกคน อิชะ ไงล่ะ แจ๋วครับผมนะตอนนี้ mission แล้ว complete เรียบร้อย ยังไงก็วันนี้บ๊ายบายทุกคนนะขอบคุณที่ติดตามนะครับผม
แค่ห่างแค่เพียงเอื้อมมือแต่กัน